กับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเบิดสมองสุบอนว่าสิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กลับสบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อก็ซ่องเจ๊เกาเหลาพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิไปเฮือนน้องปูน้องแป้งเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาซื้อส่งค้าสั่นพี่น้องมาให้น้องปูน้องแป้งเนาะ แต่สิเอาไปมอบให้เพิ่นเพราะว่า บ่มีส่งนุ่งพี่น้องมีอยู่ สองสามโตส่งขาสั้นนะ เฮาก็ไปซื้อแต่ส่งขายาวให้ อ่าธงหนึ่งสามร้อยกว่าบาทพี่น้องสามร้อยห้าสิบ มีสิบโตพี่น้องเขาก็เลยจะไปให้น้องปูน้องแป้งเนาะเขาซื้อมาเมื่อวานพี่น้อง ไปพบไปพ้อกันอยู่เฮือนน้องปูน้องแป้งพี่น้อง ตอนนี้เฮามาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นจักไปไสคือสิบ่อยู่เนาะพี่น้อง มื้อนี้มาหาเพิ่นก็ได้ข่าวดีพี่น้อง มีอ้ายใจดีทางอันโคราชเนาะอ้ายฟ้าลุงมื้อนี้เพิ่นได้ฝากเงินมาให้อัน น้องปูน้องเปี้ยง สองพัน บาทพี่น้อง แล้วก็ สองพันหนึ่งร้อย เนาะอันส่วนว่าหกสิบ บาทเพิ่นหักค่าธรรมเนียมก็เหลืออยู่ สองพัน กับสี่สิบ บาทเด้อพี่น้อง ส่วนว่าเงินนี่เฮาก็ได้คุยกับอ้ายเพิ่นแล้วว่าเฮาสิขออัน สมทบเนาะพี่น้องไว้สร้าง อ่าฟ้าบ้านให้น้องพี่น้องเฮาสิไว้สร้างฝาบ้านเฮาสิซื้อฝาบ้านให้ เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น หลายๆท่านที่เพิ่นซอยเข้ามาทางหลวงลุงกันเนาะ ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนน้องปูน้องแป้งแล้วพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
ขอโทษเด้อพี่น้องอยากมืดหน่อยจักหน่อยมามานั่งทางพี่ดูลูก คือสีมืดๆ มานั่งทางฟ้า ได้ส่งใหม่พี่น้องสลองส่งใหม่ สบายดีป่ะลุงและ
สบายดีป่าลุง
เฮาก็เลยพอดีเฮามากับปั๊บน้องอาบน้ำพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่ง
งามงาม
อ่า ไปซื้อมาให้เพิ่นพี่น้องดีใจบ่ได้ส่งใหม่
ดีใจ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ลุง แล้วก็
ขอบใจลุง
แล้วก็ ป้าทาง
เมืองนอก
เมืองนอก
โดย ผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองไทยหลายๆท่าน
และ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจน้องปูน้องแป้งแล้วก็ขอบคุณหลวงลุงที่ฝากอันของมาให้น้องปูน้องแป้งขอบคุณขอให้สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย ดีใจพี่น้องได้ส่งใหม่แจ็คโตนับให้ป้าลุงมึงด้วยค่ะ มื้อนี้ก็มีคุณลุงทางโคราชเนาะลุงไอ้ฟ้าลุงนั่นแหละ ขอบคุณไอ้อ่าลุงฟ้าลุงเด้อทางโคราชที่ฝากเงินมาให้น้องปูน้องแป้งขอบคุณลุงเพิ่นนะลูก
ขอบคุณลุงที่ฝากเงินมาช่วยน้องปูน้องแป้งขอให้สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยร่ำรวย
สาธุพี่น้อง คิดสิ่งใดก็รอลุ้นกันพี่น้องที่ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะ
หก เจ็ด แปด
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ซอยเหลือเขามาเนาะ
สิบ
การลุ้นกันพี่น้องความฝันน้องสิเป็นจริงบ่เฮาก็อยากให้น้องได้ฟ้าบ้านนี่แหละ เพราะว่านอนกลางคืนก็น้ำตาไหลบ่ไหายกับเพิ่นว่าเป็นหยังขี้มอดเข้าตาน้องว่า ขี้มอดนี่นี่พี่น้องเอ้ย ขี้มอดลีรอ ทำความสะอาดจะได้มันก็บ่หายเนาะเพราะว่ามันมันเป็นขี้มอด
ตอนอยู่ในโกกนะกินบ่มีกินผัดมาเห็ดฟ้าผัดกิน
แม่นทำซินุ่งมานี่ส่ง ปกติมีส่งอยู่จักโตสะนงนะ
มีสี่ตัวแต่เสียตัวหนึ่ง
มีส่งเก่าๆดอกพี่น้องเอ้ยค่ะเก่ากับขาดขาดๆเนาะเฮาก็เลยอันเฮาก็เลยแบบว่า เป็นแม่ค้าแน่ก็เคยมักซื้อของมาขายเนาะพี่น้องปกติก็ซื้อมาขายในร้านนี่แหละ มื้อนั้นไปในเมืองก็เลยแบบในห้างเฮาเบิดเนาะเฮาก็เลยไปซื้อยกโลมาให้นะพี่น้อง ยก
ขอบคุณเจ๊ ตอลาวเดอร์ที่อัน ซื้อมาให้น้องปูน้องแป้งขอให้สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนเด้อขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
สาธุน้องๆก็คือกันขอให้ทำตัวดีนะลูก
โดย
บ่ให้ ดื้อกับผู้ใหญ่เวลาผู้ใหญ่เพิ่นบอกเพิ่นสอนมาหลายๆอย่างก็ ให้พังเอาแล้วก็ไปสู่ชีวิต มีผู้ใหญ่หลายท่านที่คอยช่วยเหลือเขามาเนาะพี่น้อง อ่าทางผ่านทางหลวงลุงแล้วก็ ทางเจเกาเหลาก็หลายท่านพี่น้องที่สนับสนุนเนาะก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่สนับสนุนคอยเบิ่งคลิปเจเกาเหลาเนาะเจเกาเหลาก็บ่มีคำสิว่าพี่น้องมีแต่ บ่มีคำสิขอบคุณก็มีแต่แบบ ดีใจพี่น้องแล้วก็ขอบคุณหลายๆ ที่แบบว่า เห็นให้น้องปูน้องแป้งกัน ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นหั้นนะพี่น้องแบบ เฮาก็ดีใจเนาะได้ช่วยส่วนตรงนี้ได้หั้นนะ เฮาก็บ่เคยคิดเคยฝันพี่น้องว่าสิแบบ เออได้ซอยน้องๆได้หลายปานนี้หั้นนะ ก็สำหรับน้องๆก็ถือว่าหลายเนาะ
โดย
หลายอยู่บ่ลูก
หลาย
ถือว่าเป็นบุญของน้องๆพี่น้อง ที่มีหลวงลุงเพิ่นก็ พยายามช่วยเหลือเต็มที่พี่น้อง กราบขอบคุณหลวงลุงหลายๆทางโคราชเนาะ เสื้อผ้าก็ได้หลาย สมบูรณ์แล้วเหลือแต่ เหลือแต่ฝาบ้านฝาบ้านก็ก็คือสิบ่เฮิงดอกพี่น้อง ความฝันก็คือสิเป็นจริงคือสิได้แอมได้อยู่ดอกเพราะว่ามื้อนี้ก็มีอ้ายสมทบเข้ามาอีก สองพัน เนาะ สองพันหนึ่งร้อย แล้วเราก็เลยหักค่าธรรมเนียมไป ที่เราแจ้งพี่น้องในก่อนเราเว้าก่อนเราสิเปิดคลิปนั่นแหละ แล้วก็ เงินเก่าน้องก็เลยอยู่ เหลืออยู่เท่าใดตอนเราเว้านะเหลืออยู่ เจ็ดพัน ปลายเนาะ เจ็ดพัน ปลายแล้วเราก็หักไปซื้อส่งในสามร้อยห้าสิบ ก็เลยอยู่ หกพัน กว่าบาทแล้วเราก็สิมาเติมใส่ สองพัน และถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีสมทบเข้ามาเราก็สิประมวล สรุปพี่น้องว่าทั้งเบิดเพิ่นฝากมาได้เท่าใดแล้วเราก็สิ มาให้สร้างเฮ็ดให้พี่น้อง เฮ็ดประตูบ้านให้น้องอาจสิได้เฮ็ดเพิ่มมี เอฟ ซี หลายท่านก็บอกว่าให้เฮาเฮ็ดหน้าต่างให้น้องแน่ เวลาน้องเปิดก็เฮาก็อาจสิเปิดเฮ็ดอยู่พี่น้อง เฮ็ดบ้านละปล่องละบ้านเนาะ
โดย
พอเวลากลางคืนมาก็ถ้าใจเฮ็ดอยากได้ห้องอยู่ลูก
อยากได้ก็เคยเอาไปอีก
บ่แล้วห้องนอนนี่
ห้องนอนนี่อยากได้เอาในนี้
กั้นบ่
โดย
เพราะว่าเฮาก็อยากได้ห้องนอนให้น้องพอพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องก็แบบเป็นผู้หญิงเนาะนับมือสิใหญ่หั้นนะ นับมือแบบว่าอันตรายมันก็แบบ ระวังยากพออยู่กันลำพังเนาะนอนกันในบ้านสองคนนะเฮาก็สิแอมเขตตรงนี้แหละพี่น้องเขตกกเสานี่แหละเป็นห้องนอนเนาะ ถ้าว่าเงินเหลือนะถ้าบ่เหลือก็บ่เป็นหยังพี่น้อง
กับ
ถ้าว่า ถ้าเงินบ่พอ ถ้าเงินบ่พอเฮาก็ บ่เฮ็ดเนาะ เฮาก็แอมเอาแอมเอาแต่บริเวณรอบๆนอกเนาะ ให้น้องๆได้สำนีก็ถือว่าดีใจเลยพี่น้องเอ้ย ดีใจอยู่บ่เด็กๆ
ดีใจ
บ่มีคำสีขอบุญขอบคุณเนาะก็ทำตัวดีๆ ที่ผู้ใหญ่เพิ่นสนับสนุนเพิ่นแบบเพื่อเพิ่นสิหาเงินหาคำมาให้เฮาได้เนาะ เพิ่นก็ต้องทำงานเพิ่นก็ต้องสละเวลาหลายๆอย่าง ที่เพิ่นสละเวลา ของเพิ่นมาช่วยเหลือเฮาก็เฮาก็ดีใจพี่น้อง ที่ช่วยเหลือน้องปูน้องแป้งได้ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ตอนแรกนี่พากันกินข้าวกับหยัง
ไปกินอยู่ลุมเขาไปหนึ่งเขาอ่ะ
มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าว กินน้ำแม่ใหญ่บ่
โดย โดย
โดยมื้อนี้เพิ่นว่าแม่ใหญ่ มีแนวกินเพิ่นก็เลยแบบว่าให้ไปกินน้ำเนาะ
ถ้าตั้งแต่หากุ้งหาปลาหากบมาหาสู่เพิ่น
ไปหากบบ่มื้อนี้
โดย ได้ปลาขอนปลาคอ มีแต่น้องปูได้ปลาคอ น้องเปียงได้ปลาคอตัวเดียวกับปลาเค็งตัวเดียว น้องปูได้ปลาคอสามแล้วก็ปลาเค็งแล้วก็กบน้องปูได้เบิดคุโต
อ๋อ ไปขุดกบมาสู่แม่ใหญ่
โดย
กินเอ้าเพิ่นก็เลยเฮ็ดสู่กินก็เลยว่าสิไปเฮ็ดกินนำแม่ใหญ่มื้อนี้พี่น้อง ไปหาขุดกบขุดเขียดเพราะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์น้องๆไป ไปอันน่ะเนาะไปอันบ่ได้ไปโรงเรียนมื้อนี้กลับมาแต่บ้านบ่ไปหาแม่บ่
โดย
เมื่อวานตอนค่ำที่เพิ่นไปเล่นน้ำเฮาแล้วแล้วเพิ่นก็เลยเมื่อหาแม่ นอนค้างคืนหนึ่ง
โดย
แล้วก็มามาแล้วก็ไปหากินเพิ่นว่าหากินหากะมาเฮามาฮอดก็พอดีเห็นอาบน้ำหากะมาแต่สอนกุ้งสอนปลาบ่
โดย กุ้งก็ได้น้อยหนึ่งเพราะว่าก็แบ่งกันสามคน
อืมแบ่งพูดกันสามคน
โดย
โดยเอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฮักกะสิอำลาพาจากเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจเกาเหลาเด้อพี่น้องขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสุขทานเด้อพี่น้องไปแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง บ๊ายบาย
อ่ะ